หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปก็น่าจะเกือบ1เดือนครับผมเกือบ1เดือนแล้วแหละก็ช่วงที่หายไปก็คือผมพักรักษาตัวครับผมพักรักษาตัวจากอาการป่วยจากสิ่งเล็กๆครับผมสิ่งเล็กๆที่หลายๆคนมองข้ามเนาะซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็จะรู้เพราะว่าโทรมาสอบถามผมก็ได้คุยได้บอกได้เตือนไปเนาะก็หลายๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ยังไม่รู้ผมก็เลยมาทำคลิปเตือนครับผมทำคลิปเตือน ให้ไประวังกันเนาะคือช่วงที่ผมหายไปเนี่ยผมเกิดอาการติดเชื้อผมติดเชื้อ ในกระแสเลือดเนื่องจากครับผมเนื่องจาก ตัวต้นเหตุเลยคือมดคันไฟตัวเดียวครับผมแถวบ้านผมว่าเขาเรียกมดง่ามแดงอ่ะตัวเล็กๆอ่ะที่มันกัดแล้วมันคันๆ บังเอิญเนี่ยอาการเนี่ยผมได้สังเกตมานานแล้วแหละแล้วก็ได้พูดคุยกับ เพื่อนๆหลายคนแล้วก็ว่าจะทำคลิปอ่ะนานแล้วแหละก่อนนั้นมันไม่ได้เกิดกับตัวผมไงมันเกิดกับไก่ผมซึ่งไก่ผมอ่ะที่ผมเลี้ยงอยู่ที่สวนเนี่ย มันมีอาการขากระเพกอยู่ดีๆอ่ะเจ็บขาไม่ว่าเราจะเป็นไก่รุ่นไก่เล็กอะไรเงี้ย เราจับดูเนี่ยขาจะบวมแล้วจะมีจุดแล้วก็มีมดคันไฟเนี่ยกัดติดอยู่ 2-3 วันตาย 2-3 วันตายซึ่งผมตายไปหลายตัวมากแต่ทุกตัวที่ตายจะมีอาการขากระเพกแล้วก็ขาบวมเท้าเขาจะบวมซึ่งมันจะกัดบริเวณ ง่ามนิ้วเนี่ยผมก็ได้คุยกับเพื่อนๆหลายคนนะผมก็สังเกตดูมันก็ตายไปหลายสิบตัวไก่โตไก่หนุ่มมันก็ตายถ้าโดนกัดตายเลยเท้ามันจะบวมก่อนบวมปุ๊บแล้วมันก็จะเดินกระเพกกระเพกกระเพกแล้วมันก็ตายไปซึ่งผมสันนิษฐานว่าพวกมดคันไฟพวกเนี้ยมันจะไปกินพวก ซากไก่ซากอะไรที่มันตายจากอาการหวัดอาการอะไรเงี้ยพวกลูกไก่ที่ก็ตายจากอาการหวัดเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะมันมีไก่ตายจากหวัดจากอะไรอยู่แล้วมันก็มาจะรวมกินแล้วก็มันจะมีพวกซากสัตว์ซากอะไรที่มันมาติดตะข่ายติดอะไรตายอย่างเงี้ยซากงูซากอะไรอ่ะแล้วมันก็จะไปรวมกินแล้วมันก็มากระจายอยู่มันน่าจะมีเชื้อผมน่าจะเป็นพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้ออะไรอ่ะอยู่ทีนี้มันก็กลายเป็นว่าผมโดนกัดครับผมคราวนี้จากที่มันกัดไก่เนาะกัดไก่แล้วไก่เท้าบวมแล้วก็ตายแล้วทีเนี้ยมันมาโดนกับตัวผมวันนั้นผมมาขุนข้าวไก่มันก็กัดผม กัดเพียงตัวเดียวครับผมตัวเล็กๆกัดผมก็เห็นน่ะมันกัดที่หลังเท้าผมแล้วผมก็บี้มัน ตายเลยนะบี้ตายเลย ส่วนที่มันกัดแต่มันกัดมันจะมีเส้นเลือดครับผมตรงหลังเท้าผมเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดอย่างเงี้ยตอนที่มันกัดปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอาการคันอาการเจ็บอะไรมากหรอกก็รู้สึกว่ามันกัดแล้วเราก็บี้มันตายทีนี้ผมก็พอหลังจากขุนข้าวไก่เสร็จก็มานอนเล่นนอนคุย เรื่องไก่เรื่องอะไรกับเพื่อนๆ FC นี่แหละก็นอนคุยไปสักพักหนึ่ง น่าจะเกือบถึงเที่ยงมันเริ่มมีอาการปวดครับผมปวดขึ้นมา แต่ไม่ได้ปวดมากนะผมไม่ได้ปวดมากปวดหนักอะไรก็ปวดเหมือนกับเหมือนตัวมิ่มเหมือนผึ้งต่อยครับผมปวดปวดคันๆน่ะซึ่งผมก็ว่าเออมันก็แปลกว่าทำไมมันถึงปวดแค่มดคันไฟแค่นี้มันกัดทำไมมีอาการปวดแล้วก็เส้นเลือดผมเนี่ยที่หลังเท้าเนี่ยมันจะโปขึ้นเลยครับผมโปปูดขึ้นเลยเป็นเส้นเลือดเห็นแบบชัดเจนเลยปูดขึ้นแต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรเนาะ ก็พอตกมาถึงบ่ายก็ เอ๊มันเริ่มปวดปวดไม่หายปวดขึ้นทีละนิดทีละนิด ตกเย็นผมก็ทำการไป ใช้แอลกอฮอล์ล้างก็วันถัดมาก็ มันก็ยังไม่หายปวดมันก็ยังปวดอยู่ปวดช่วงเช้าช่วงอะไรผมก็มาขุนข้าวไก่ข้าวอะไรปกติจนเย็นกลับไป ไปดูปุ๊บมันเป็นตุ่มใสๆขึ้นตุ่มใสๆเล็กๆเข้าปลายเข็มอ่ะ ขึ้นที่หลังเท้าเนี่ยตรงที่โดนกัดนั่นแหละผมก็เลยทำการบีบตัวตุ่มใสๆอ่ะออกบีบออกปุ๊บแล้วก็ ทำการล้างแผล ล้างแผลล้างอะไรปกติ ทีเนี้ย ก็ยังไม่ได้ไปหาหมอนะอาการปวดมันก็ยังไม่หายคราวนี้มันเริ่มบวมแล้วคราวนี้มันเริ่มมีอาการบวมขึ้นมาเท้าน่ะเริ่มมีอาการบวมแดงขึ้นมาปุ๊บ วันที่3ตอนเช้า ผมทำการบีบ มันเนื่องจากมันปวดไม่หายเนาะผมก็เลยบีบพอบีบคราวนี้มันเป็นหัวขาวๆขึ้นมาเหมือนฝี เหมือนฝีได้หัวเล็กๆเท่าปลายเข็มนี่แหละ เหมือนสิวอ่ะบีบปุ๊บมันก็มีหัวขาวขึ้นมาแล้วมันก็จะ ตัวที่ตรงที่เราโดนกัดเนี่ยมันก็จะเป็นรูที่มองไปเห็นได้ชัดอ่ะเนาะก็ผมก็ทำการทำแผลทำอะไรปกติ ก็มาคุณเข้าไกลเข้าอะไรปกติปวดกันเนี่ยเริ่มเดินกระเพกกระเพกแล้วมันเริ่มมีอาการปวดหนักแล้ว เดินกระเพกเท้าก็บวมแดง ตกเย็น พอตกเย็นปุ๊บมันปวดมากปวดมากๆปวดแทบจะไม่ไหวแล้วผมก็เลย คราวนี้ทำการรีดครับผมรีดเองเลยนะรีดบีบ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 มันเป็นหนองครับผมไม่รู้หนองมันออกมาจากไหนนะปากแผลไม่ได้มีเพราะว่ามันรูเท่าปลายเข็มเพียงแต่ว่าหนองเนี่ยออกมาน่าจะประมาณ 1-2 ซีซีได้ครับผมมันออกมาแล้วเรารีดรีดมันออกมาเป็นหนองขุ่นๆออกมาก็ไม่ไหวแล้วก็นี้ก็เลยไปคลินิกที่ผมเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยผมจะไปรักษาที่คลินิกนี้ประจำไปเขาก็ทำการล้างแผล แล้วก็ ให้ยาฆ่าเชื้อให้ยาแก้อักเสบลดบวมอะไรมากินแหละแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อคือผมไม่ชอบนอนโรงพยาบาลเนาะส่วนตัวผมอ่ะก็ เขาบอกให้นอนแหละผมก็ไม่นอนเนาะเป็นคลินิกอะเนาะเป็นคลินิกเขาให้ไปนอนโรงพยาบาลผมก็ไม่ไปผมก็เลยให้เขาฉีดยาเขาก็ฉีดยาฆ่าเชื้อมาให้วันแรกกลับมาปุ๊บพอกลับมาปุ๊บ ประมาณเที่ยงคืนอ่ะผมรู้สึกปวดมากๆปวดมากแทบจะเดินไม่ได้แล้วตอนนี้คือเริ่มปวดขึ้นมาครึ่งขาแล้วแล้วตัวที่ว่าแผลที่ว่าเป็นรูเล็กๆเข้าปลายเข็มอ่ะมันเริ่มเบิกกว้างครับผมเบิกกว้างขึ้นมา เป็นหนองเป็นหนองหนังเริ่มพองเป็นหนองขึ้นเหมือนน้ำร้อนลวกอ่ะ รอบ ตัวปากแผลก็จะขึ้นมาขนาดนี้แหละ เช้าขึ้น ก็ทำแผลกินยาปกติเย็นก็ไปคลินิกอีกก็ไปฉีดยาฉีดอะไรปกติไปฉีดซ้ำอีก ฉีดยาฆ่าเชื้อเนาะไปทำแผลทำอะไรที่คลินิกก็กลับมา คราวนี้ปวดขึ้นมาถึงนี้เลยครับผมปวดขึ้นมาครึ่งขานะผมปวดขึ้นมาถึงนี้แล้วก็บวมขาเริ่มบวม บวมแดงแล้วก็บริเวณแผลเนี่ยเริ่มเป็นหนองขึ้นรอบๆรอบๆปากแผลแล้วก็ปูดบวมขึ้นเงี้ยเดินไม่ได้แล้วตอนนี้ โรงพยาบาลนะครับตอนนี้ <laughs> ก็แฟนก็พาส่งโรงพยาบาลหมอตรวจแล้ววินิจฉัยแล้วบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด หมอให้นอนโรงพยาบาลก็ด้วยความผมดื้อเนาะก็ขอเขาอีกขอบอกว่าไม่นอนเอาแบบว่าผมไม่ไหวจริงๆครับผมกลับมาอีก ก็เขาก็เลยจ่ายยา ฆ่าเชื้อแบบแรงที่สุดให้เพราะว่าตัวที่เรากินจากคลินิกอ่ะเราก็ถือไปให้เขาดูด้วยแล้วก็ฉีดยาตัวไหนเราก็ขอจาก คลินิกไปด้วยเขาก็เลยบอกว่าพวกนั้นเอาไม่อยู่แล้วก็เลยจ่ายยาฆ่าเชื้อแบบแรงที่สุดมาแล้วก็ ต้องไป โรงพยาบาลทุกวันเช้าผมก็ไปทุกวันไปทำแผลแล้วก็ให้หมอก็ตรวจดูอาการ เขาก็จะรายงานผลเพราะว่าเขาให้ผมนอน <laughs> ผมไม่นอนเนาะก็ขอเขาอ่ะเพราะว่าลูกชายค่อนข้างติดเนาะลูกชายอยู่ป.6 แล้วเขานอนอยู่กับผมประจำไงถ้าผมไม่นอนนี่เขา อยู่ไม่ได้ก็เลยต้องขอเขาด้วยความจำเป็นก็ขอเขามานอนรักษาตัวอยู่บ้านตอนนี้เดินไม่ได้แล้วตอนนี้คือนอนอย่างเดียวเพราะว่ามันบวมขึ้นเนี่ยตอนเช้าก็ไปล้างแผลไปให้ หมอตรวจทุกเช้าที่โรงพยาบาล ก็ รักษาล้างแผลอยู่ 3-4 วันมันก็แผลไม่ดีขึ้นนะไม่ดีขึ้นคราวนี้มันเริ่มหนักครับผมมันเริ่มหนักก็คือ ตัวปากแผลมันเปิดกว้างเปิดกว้างแบบนี้เปิดกว้างเท่าโป้งมือเราเลยแต่ว่ามันจะเป็นรูครับผมเป็นรูเหมือนขุยมดอ่ะเป็นรูล้อมรอบเลยเป็น10รูเลยเป็นรูเลยนะล้อมรอบตัวปากแผลเนี่ยเป็นรูแล้วหนองมันจะออก เวลารีดปุ๊บเนี่ยหนองก็พุ่งออกตามรูอ่ะฟุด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 ออกมาตามรูเลยอยู่ที่หลังเท้าผมเนาะอันนี้ไม่ได้ให้ดูเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเสียมารยาทเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่หายหรอกก็ไปทำแผลทุกวันไปล้างแผลทุกวันเลย แต่อาการปวดบวมมันหายแล้วแหละแต่ว่าตัวแผลมันลึกเราก็ต้องไปล้างแผลทำแผลให้รอให้เขาสร้างเนื้อขึ้นมาเนื้อเยื่อขึ้นมาปิดแผลปิดอะไรเนาะ ก็มันจะเป็นรู ขึ้นมาเลยแทรกขึ้นมาเลยพอเรารักษารูนี้หายสองรูนี้หายมันก็จะไปขึ้นรูใหม่ขึ้นรูใหม่ผุดเป็นรูอ่ะมันจะเป็นรูเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจากรูเล็กๆเท่าเข็มมันก็เริ่มจะเท่าตูดเข็มหมุดมันจะกว้างไปเรื่อยเนาะกว้างขึ้นเป็นรูเป็นรูเป็นรูล้อมรอบล้อมรอบตัวแผล ขึ้นล้อมรอบแล้วคราวนี้หนองมันค่อนข้างเยอะ ก็มันก็ปวดนะเนาะไปล้างแผลทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นเนาะ ผลสุดท้ายก็ หมอใหญ่ก็ทำการวินิจฉัยก็เลยทำการเจาะ ครับผมเจาะ ปากแผลเจาะข้างๆแผลตรงที่แบบว่าหนองมันออกอะเนาะเขาก็เลยทำการเจาะให้รูมันกว้างขึ้นพอรูกว้างขึ้น ข้างในมันเป็นโพรงครับผมข้างในมันเป็นโพรงถึงกระดูก ก็คือมันกินไปจนถึงกระดูกแล้วแหละมันเป็นโพรงเลยข้างในมันจะเป็นโพรงโบเลยคือ หมอเขารักษาก็จะใช้เป็นผ้าคล้ายๆผ้าก๊อซนะเนาะยัดเข้าไป โอ้ยาวอย่างเงี้ย ยัดเข้าไปจับยัดยัดยัดเข้าไปเพื่อให้เขาระบายหนองเนาะหนองมันก็จะซึมออกมาตามผ้าก๊อซมันก็ตอนนั้นเนี่ยอาการเริ่มดีขึ้นคืออาการปวดเริ่มลดลง อาการปวดเริ่มลดลงมันก็เริ่มแห้งอาการที่มันบวมบวมแถวขาเราเนี่ยแถวเนี่ย ยุบลงอาการไข้ก็หายเนาะซึ่งดื้อเขาก็บอกว่าถ้ามีไข้แทรกให้รีบไปเลยก็ไม่ไปอะเนาะไม่ไป <laughs> เวลาไปปุ๊บเขาก็ตรวจพอตอนเช้าไปก็ตรวจเขาก็ด่าเนาะมึนไงเรากลัวเราเป็นอะไรหนักมันก็เป็นหนักแหละแต่ว่าผมด้วยความดื้อผมไม่ค่อยถ้าไม่ไหวจริงๆผมไม่ค่อยนอนนะเนาะโรงพยาบาลเนี่ยผมไม่ค่อยอยากนอนจริงผมก็ไปคลินิกไปอะไรประมาณเนี้ย โรงพยาบาลนี่สุดโสจริงๆอ่ะผมไป ก็ทำการรักษาอยู่นะผมก็คือนอนกินยาฆ่าเชื้อไปไหนไม่ได้ลุกเดินไม่ได้ กินยาฆ่าเชื้อ เช้าล้างแผล นอนทั้งวันครับผมนอนทั้งวันทั้งคืนก็เพื่อนๆหลายคนก็โทรมาสอบถามก็นี่แหละครับผมเกิดจากมดคันไฟมดคันไฟเพียงตัวเดียวครับผมเพียงตัวเดียว ไม่ได้หลายตัวนะซึ่งผมมองว่ามันน่าจะมีเชื้อแบคทีเรียเชื้ออะไรที่มันกินจากซากไก่ซากอะไรแหละแล้วมันก็ไปติดอยู่ที่ปากที่อะไรเพราะว่าไก่ผมก็ตายหลายตัวเท้าบวมตอนแรกมันเกิดกับไก่ก่อนแล้วผมก็คุยกับเพื่อนๆ FC หลายคนนะที่โทรมาคุยกับผมผมก็บอกว่าพี่ผมเจอโรคใหม่แล้วนะซึ่งมันทำให้ไก่ตายเร็วมาก3 วันตายเลยคือมดคันไฟกัดเพียงตัวเดียวก็ตายเท้าบวมเลยซึ่งผมไม่เคยเห็นไงว่ากัดแล้วเท้ามันบวมมันก็กัดไก่ตายหลายสิบตัวไปมามันโดนกับตัวเองเลยครับผมมันมากัดผมแล้วผมก็โดนโอ้โหอันนี้ก็รักษายาวนี่ก็เดินได้2 วันเนี่ย2 วันก็เดินมาสวนแอบเข้ามา เวลาแฟนไปทำงานลูกไปโรงเรียนก็ <laughs> แอบเข้ามามาได้2 วันแล้วมาก็โอ้โหแย่เลยไก่หายไปเยอะครับผมแต่ไม่ใช่ขโมยผมหมาครับผม เมื่อวานมาเนี่ยเข้ามาโอ้โหมันเข้ามาคุมอยู่นี่เลยกัดนอนตายเกลื่อนเลยเข้ามา3 วันแล้ว ก่อนนั้นก็คนที่มาขุนข้าวให้เขาก็บอกว่าเห็นหมามาอยู่ไก่หายไหมไก่ก็หายลูกชายไปก็บอกว่าไก่หาย ชายจะตอนเย็นเขาเลิกโรงเรียนมาเขาก็จะมาขุนข้าวให้วันไหนที่ฝนไม่ตกเนาะ ก็มาก็ว่าไก่หายพอดีเมื่อวานผมมาเจอเลยครับผมเจอจังๆเลยหมาเข้ามาคุมอยู่เนี่ยมันกระโดดข้าม รั้วเข้ามาครับผมรั้วเราทำสูง กระเบื้องอ่ะกระเบื้องแผ่นหนึ่งอ่ะที่ผมทำรั้วมันกระโดดข้ามเข้ามามันก็มาไล่กัดโอ้ยนอนตายเกลื่อนเลยเมื่อวาน ก็จัดการเครื่องพ่นตะกั่วไป2 ลูก พ่นไป2 ลูก ดื้อครับผมไม่เป็นไรมันไม่เป็นไร ผมคิดว่ามันคงไม่มาอีกมาเมื่อเช้ามันยังมาอีกครับผมมาตอนเช้ามันมาโกยครับผมมันมาโกยผมมาเจอพอดีเลยมันโกย หน้าประตูอ่ะโกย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 เป็นหลุมเพื่อมันจะลอดเข้ามาเนี่ยโอ้โหดื้อมากครับผมก็ยังไม่ทันได้ใช้เครื่องพ่นตะกั่วเนาะมันวิ่งไปก่อนดื้อมาก ก็ไก่หายไปเยอะมากครับผมหลงเหลงเลยอันนี้ไก่หลงเหลงเป็นเหมือนมันดื้อครับผมก็คือก่อนที่จะมาถึงเล้าผมเนี่ยคอกผมเนี่ย มันมีหลายเจ้านะเลี้ยงไก่อยู่อ่ะเลี้ยงไก่อยู่เขาไม่มีรั้วมีอะไรนะไก่ก็วิ่งออกหากินหาอะไรทั่วไปมันก็ไม่กัดนะมันมากัดเอาของผมที่ทำรั้วมิดชิดเนี่ย ผมก็แปลกแล้วก็หลังบ้านที่หรรษาแยกไปเลี้ยงเนาะลูกชายแยกไปเลี้ยง ตัวไหนที่แบบว่าเพื่อนๆ FC สั่งแล้ว สั่งจองสั่งอะไรเงี้ยก็พอช่วงผมป่วยปุ๊บหรรษาก็จับไป ไว้ที่หลังร้านอ่ะ มันก็ไปกัดอยู่ที่หลังร้านอ่ะตายเป็นกองเลยก็ไอตัวเดียวเนี่ยแหละเราเห็นแล้วแหละเห็นมันก็กัดอยู่ตัวเดียวนี่แหละถามว่าหลายๆคนก็บอกทำไมไม่บอกเจ้าของเขาเวลามันกัดนะมันไม่มีเจ้าของนะครับผมมันมีเจ้าของเฉพาะเวลาที่ขุนข้าวมันแค่นั้นเอง เวลาขุนข้าวเนี่ยมีเจ้าของเวลามันมากัดของเสียหายเนี่ยมันไม่มีเจ้าของหรอกไปถามก็ไม่มีใครรับผิดชอบหรอกมันก็นอนอยู่นั่นแหละเห็นมันก็นอนอยู่ใกล้ๆหลังร้านผมนั่นแหละ แต่ว่า โอ้จัดการมันไม่รู้จะทำยังไงจะทำมันก็สงสารนะเนาะบางครั้งก็โมโห ก็ยากอยู่โอ้กัดเสียหายหลายหมื่นนะคิดเป็นเงินหลายหมื่นบาทอะเพราะว่าตัว หลายตัวที่เพื่อนๆโอนเงินมาให้ก็ไปไว้ที่หลังร้านก็กัดตายลูกแม่ลงแม่ร้านเริ่มขึ้นหนุ่มขึ้นอะไรอยู่นี่ก็ของหรรษาเลี้ยงเองมาเลี้ยงต้อยมาตั้งแต่เล็กก็มาถูกกัดตาย เมื่อวานก็ร้องขุดหลุมฝังไว้เต็มเลยล้อมเนี่ย แย่มากครับผมก็คนก็ไม่สบายดันยังมาเจอแบบนี้อีก ก็นั่นแหละครับผมช่วงที่ผมหายไป เนื่องจากมดคันไฟกัดครับผมเพื่อนๆก็ระวังกันด้วยเนาะ อย่ามองว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆพอเวลามันกัดเนาะผมแนะนำว่าให้อย่าไปแกะอย่าไปเกามันเนาะถ้ามีอาการปวดบวมก็ไปโรงพยาบาลเลยใครอย่ามองว่าโอ้ยแค่มดกัดก็มาโรงพยาบาลอย่ามองครับผมเพราะว่า ช่วงที่ผมรักษาตัวช่วงที่ผมไปโรงพยาบาล ได้พูดคุยกันหลายคนนะผม หลายคนเป็นนะผมโดนมดคันไฟกัดบางคนไปหาเห็ดโดนมดคันไฟกัดเพียงตัวเดียว ก็เป็นครับผมหลายๆคนนะซึ่งหลายๆคน เพื่อนของอาจารย์พี่ผมเนี่ยก็ถูกตัดแขนก็มดคันไฟกัดเพียงตัวเดียวซึ่งตอนที่ผมไปเนี่ยแพทย์ก็มองว่าผมเป็นเบาหวานด้วยหรือเปล่าแค่มดคันไฟกัดทำไมถึง หนักขนาดนี้แล้วแผลหายช้าก็ไปตรวจก็ไม่มีเบาหวานไม่มีอะไรเบาหวานไม่มีมันติดเชื้อผมติดเชื้อตอนนี้ก็20 กว่าวันแล้วน่าจะประมาณวันที่ 2ที่3หรือเปล่าหรือที่มันกัดเริ่มกัดผมนะก็ตอนนี้มันที่20เท่าไหร่แล้ว20กว่าแล้ว ก็ต้องล้างแผลแผลก็น่าจะอีกประมาณสักสิ้นเดือนไม่รู้จะหายไหมนะจะแห้งไหมนะเพราะว่าแผลมันลึกอ่ะแผลมันเป็นรูลึกเข้าไปแล้วเป็นรูอย่างมันเป็นรูขึ้นเงี้ยมันก็แผลมันก็จะทะลุถึงกันตอนนี้ก็ทำการล้างแผลรักษาแผลไปกินโปรตีนกินอะไรไปก็จริงๆเขาก็ยังไม่ให้เดินให้อะไรมากหรอกก็ฝืนมาเนาะมาที่สวนก็ถ้าไม่มาก็หมดครับผมหมดเล้าเมื่อเช้ามาก็ กำลังเลยเมื่อวานมาก็โอ้โหมันไล่กวดอยู่นี่เลยเห็นเรามันยังไม่กลัวเลยมันก็ไล่กัดกองเลย ก็จำเป็นก็ต้องมาเนาะเพราะว่าให้คนอื่นก็มาขุนข้าวให้มาดูแลให้ก็อย่างว่าเนาะมันไม่เหมือนตัวเรามาเองอ่ะ ก็ เลยเนี่ยวันนี้ก็มานั่งเฝ้าอยู่เนี่ยตอนเช้ามาแล้วไม่ทันมันก็ไปแล้ว ก็ แจ้งเพื่อนๆเนาะมดคันไฟกัดไก่ก็ตายหลายตัวตอนแรกอ่ะ คิดว่าจะทำคลิปเตือนเพื่อนๆแล้วแหละว่ามันกัดไก่ระวังมดคันไฟ มากัดคนก่อนกัดคนก็เป็นเหมือนกันกับไก่ผมโดนกัดแล้วก็บวมติดเชื้อโอ้รักษายาวเลยที่โชคดีก็คือ ยาฆ่าเชื้อตัวที่โรงพยาบาลให้มาเนี่ยมันเอาอยู่ ก็บอกว่าเป็นตัวแรงสุดนั่นแหละก็คือมันแรงสุดแล้วก็ทำการคว้านแผลเจาะแผลโอ้โหเจ็บทำหลายอย่างครับผมก็เตือนเพื่อนๆเนาะ ระวังกันด้วยครับผม สิ่งเล็กๆที่เรามองข้ามทำให้เป็นอันตรายได้ เกินกว่าที่เราคาดคิดครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ